เป็นไงตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ
ผ่านแล้วตม
ตายแล้ว
ช่วงเวลาเลย
อืมตื่นเต้นสุดๆ คนที่ตรวจซอยเราวันนี้แถวเราแบบเข้มมากตรวจแบบละเอียดสุดๆเฮ้ย
แปด
ตื่นเต้นนะได้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูแผนทริปกันไปเจอศึก
เออ อยากจะเล่า อยากจะเล่าเลยนะจริงๆว่าแบบ
วันนี้แบบว่ายิ้มให้แล้วแบบคำสมิดาไม่ค่ะเชิด ไม่สน
ใจนี่เต้นแบบตึกๆๆนึกว่าเกณฑ์ทหารเนี่ย
โอเค
<laughs> นึกว่าเกณฑ์ทหารโอเคผ่านครับตม ไม่ได้ถามอะไรเลย
ไปค่ะเดี๋ยวไปเอากระเป๋ากันเนาะ
ไม่ได้ถามอะไรเลยโอเคเดี๋ยวไปเอากระเป๋าครับ
ไป
ตายก็ผ่าน
ข้างล่าง
เดี๋ยวเขานั่งรอก่อนนะโอเค เกือบครับ โอเค คลิปวันนี้ ก็น่าจะเป็นประมาณอ่า น่าจะไปที่พักก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปไหนต่อ โอเคครับ ตอนนี้ ของกรุ๊ปเราติดอยู่คนหนึ่งเนาะ โอเค ดูบรรยากาศเรา